ศึกมวยมันสนั่นเมือง วันอังคารที่ 17 มกราคม 2566 คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ น้ำพุไกรศิริภพบ๊อกซิ่งยิม เจอกับปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธพิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์ครับ
ดูน้ำพุนี่เริ่มจะเดินเร็วมากกว่าเดิมเอาหมัดไปครับ ยืนคุยไม่ได้ครับแหมรุ่นน้องแกยาวเหลือเกินครับยัดเข้าไปครับโอ้โหกระทุ้งเข่า ติดตัวไหมแหมโอ้โหระยะเข่านี่แทงน่ากลัวเลยนะครับปราสาทชัย107รูปร่างดีเหลือเกินครับน้ำพุพยายามจะตัดเวทีให้แคบตอนเข้าไป ซ้ายมาครับ น้ำพุคืนด้วยหมัดต่อยลำตัววงในตี
โอ้โห ดูครับ ว่าคู่นี้นี่ฝ่ายแดงได้เปรียบกระดูกประสบการณ์ แต่ว่ารูปร่างน้ำเงินดูดีกว่านิดๆเพราะฉะนั้นตอนนี้มาคิดไม่ออกเลยครับมาไปทางไหนไปทางไหนน้ำพุวงในมาเหนียวไว้โอ้โหแต่ว่าดูปราสาทชัยแกก็ยัดมาครับโอ้โหแต่ละเม็ด
เรียกว่าแต่ละเม็ดนี่เห็นชัดเจนนะครับเพราะตัวใหญ่ด้วยน้ำพุก็ไม่ยอมนะครับมีลูกไล่แขนขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันและยังคงเดินตลอดมีหมัดมีศอกปราสาทชัยจะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับโอ้โหมาแต่ละเม็ดก็เนื้อเหมือนกันน้ำพุ จะไปชกตั้งรับไม่ได้นะครับดูน้ำพุครับเก๋าเกมจริงๆโอ้โหหมัดก็มีนะครับเอาปราสาทชัยบอกต่อยมาอีกเดี๋ยวก็รู้นะครับท้าทายกันแบบนี้อะไรจะเกิดขึ้น
พี่ต่อยมาเลยครับน้องบอกอ้าวแม่เจอกระตุกหักพวงมาลัยครับ
พยายามจะใช้ความใหญ่นะครับเข้าบทน้ำพุมาชกในเกมตั้งรับแล้วก็อาศัยเก่านะครับโอ้มีเขี่ยล่างมีหมัดมีแข้งคอยสกัดเอาไว้ตลอดดูว่าจะไล่จนมุมหรือเปล่ามาถึงตอนนี้ปราสาทชัย
สลับกันบ้างนะครับน้ำพุเดินมา3ยกครับยกนี้ชกจังหวะ2ปราสาทชัยก็เดินครับเดินแล้วเสียบได้ไหมคือคำถามแหละครับกรรมการแยกมาครับเดินเกมเร็วเลยนะครับรุ่นน้องช้าไม่ได้แล้วครับอ้าวศอกมาครับยัดเข่าโอ้โหแต่ว่าวันนี้น้ำพุนี่มีหมัด บวกกันไปเอาละครับเอาละครับใครอยู่ใครไปใครหล่นใครหลับครับมาล็อกได้ล็อกได้ตีได้ไหมตีได้ไหมมามันใกล้เชือกมันใกล้เชือกครับ
โอ้โหมาถึงตรงนี้ครับ มากองเชียร์มวยตัวใหญ่บอกว่าเชียร์มวยตัวใหญ่ได้เปรียบตอนนี้มารอลูกได้เปรียบอยู่รอลูกได้เปรียบอยู่ FC ของปราสาทชัยนี่ครับมาเริ่มผลงานดีขึ้นโอ้แต่ว่าน้ำพุเก่าเหลือเกินกรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เรียกว่าต้องชนตลอดนะครับไปยืนคุยไม่ได้ดูน้ำพุชกได้ทั้งบูทั้งบุญเลยนะครับไฟนี้ถือว่ามีการเตรียมตัวฟิตซ้อมมาดีแล้วก็จะมั่นอกมั่นใจหรือเปล่านะครับยกต้นๆนี่เดินเบียดท้าดวลเลยครับพอตอนนี้นี่ดูจะมั่นใจออกมาคุมเกมมีลูกทีบออกซ้ายทีขวาทีมีหมัดมีศอกสลับเอาไว้หรือว่าจะเป็นงานหนักของปราสาทชัยแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
อึดอัดเหมือนกันนะครับปราสาทชัย พอตีแต่ว่าเนี่ยจังหวะตีมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับตีไม่มีน้ำหนักเท่าไหร่ครับปราสาทชัยอาวุธลับอาวุธหนักๆต้องมาแล้วนะครับถ้าจ้องจะวิ่งไปตีเข่าอย่างเดียวนี่โอ้น้ำพุแกเห็นหมดแล้วพอเข้าในแกรวบเลยครับล็อกเลยครับ
โอ้โหนะน้ำพุนี่วันนี้เข้าไหนก็ล็อกเอาไว้วงนอกก็มีหมัดนะครับแล้วก็มีแข้งคอยสกัด
น่าแกครบเครื่องเลยนะครับน้ำพุวันนี้ตัวนิดเดียวครับนอกได้ในมีครับปราสาทชัยกับเงินรางวัลก้อนโตครับได้ไม่ได้ครับมีอะไรก็ต้องใส่แล้วครับเหลืออีก2นาที แจ็คพอตแตกไหมวันนี้อาจจะไม่ถูกหวยครับแต่ว่าถ้าทำได้นี่โอ้หนักกว่าถูกหวยอีกครับพี่บอล
นั่นน่ะสิคุณออสมาเวลาอีกประมาณ2นาที2นาที3ล้านบาทไม่ต้องคิดอะไรมากครับขอ1นับ1นับพอครับปราสาทชัยโอ้แต่ว่าโอ้โหดูน้ำพุดูแหมลัดเลาะแน่นเหลือเกินดูมาดูสเต็ปเท้าโอ้โหการคอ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 มายังไม่ถึงยังไม่มีโอกาสครับ
เรียกว่าเก๋าเกมจริงๆนะครับน้ำพุพอออกนำไปแล้วนี่ใครก็ต้านยากแล้วนะครับ
เบอร์ต้นๆครับ ไม่มีปัญหาครับน้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนปราสาทชัยศิษย์จอมยุทธไปได้ครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ ผู้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับ กลับไปซ้อมแล้วกลับมาสู้ใหม่นะครับ